สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อันนี้คือต้น รากสามสิบนะคะ อยู่ในกระถางเอามาตั้งไว้จนลืมนะคะ เขาเบ่งจนกระถางแตกเลยนะคะ นี่ค่ะ รากเขาตรึมเลยนะคะโหทั้งแน่นทั้งอวบทั้งใหญ่เลย แล้วรากเขาออกมาข้างนอกแล้วนี่สิจะทำยังไงเอ่ยเนี่ย เอารากเขาไปต้ม น้ำดื่มนะคะ เพื่อบำรุงกำลังร่างกายให้เราแข็งแรงนะคะ ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ เป็น เป็นสมุนไพรนี่ค่ะ ใช้รากแบบนี้นะคะ กินสดก็ได้นะคะ เมื่อกี้เข้าไปดูในข้อมูลของ เจ้าพญาภัยภูเบศรมานะคะ นี่ อันนี้เราก็สามารถ สงสัย จะต้องไว้แกะพรุ่งนี้ซะแล้ว เพราะวันนี้ก็มาแกะซะจนเย็นแล้วนะคะ นี่ รากเขาออกไม่ได้ก็อัดกันอยู่ในนี้นะคะ นี่ แน่นตึกเลยนะคะ แข็งเป็นหินเลย นี่ แบนเลยนะคะ หายใจออกไม่ได้ เดี๋ยวต้องแกะ ก็มีต้นที่ ใส่กระถางไว้จำหน่าย ก็มี แต่ก็เหลือน้อยแล้ว อันนี้สงสัยจะต้องค่อยๆแคะ อุ้ย นี่ เห็นไหมคะ เต็มเลยนะคะ ยัง รากยังสวยนะคะ ก็มีอยู่ในสวนคุณตานะคะ แล้วก็ มีอยู่ข้างหลังสวน ข้างหลังสวนหลังบ้านนี่นะคะ นี่ เดี๋ยวต้องเอาไปล้างน้ำให้สะอาดและต้ม แก้ความดันได้นะคะ แก้ได้หลายโรคนะคะ อันนี้ก็ แก้ปวดขาปวดหลังปวดเอวได้ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวต้องรื้อใหม่ แล้วเดี๋ยวเอามาปลูกนะคะ เขามีดอก ดอกเขาสีขาวแล้วก็หอมนะคะ หอมแล้วก็สวยด้วยนะคะ ก็อันนี้ว่าเดี๋ยวจะปลูกไว้โชว์ แถวแถวตรงนี้นะคะ จะปลูก เกาะ ให้ขึ้นเลื้อยขึ้นไปข้างบนเพื่อจะได้ เมล็ดเขาเยอะๆนะคะ ยิ่งเขาขึ้นสูงเป็น สิบสิบปีนะคะ จะ ลำใหญ่นะคะ อันนี้ก็ บาลังพยองคอยตัดออกนะคะ เพราะว่าเกาะอยู่กับรั้ว ของ ที่บ้านไร่วังพยอมทำซุ้มนะคะตอนนี้รื้อรื้อรื้อรั้วออกนะคะ ตรงซุ้มนี้นะคะก็รื้อหลังคาออก รื้อรั้วออกทั้งหมด ก็เดี๋ยวจะฟันกิ่งมา ก็ไผ่นี้ออกด้วยแล้วก็มายมตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เพื่อถางตรงนี้แล้วก็เอาต้นไม้มาไว้ใหม่นะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะชำเพิ่งจะปลูกไว้ใหม่ อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะก็เดี๋ยวตรงไหนที่ แดดส่องถึงมากๆก็จะเอาไว้ปลูกผักนะคะ ก็คือ ทำทำวนไป อยู่ในบ้านบ้างนอกบ้านบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ สุขภาพไม่ค่อยดี หลายๆอย่าง ทำให้ ไม่อยากออกทำงานข้างนอกก็ทำงานในบ้านไปก่อน วันไหน สบายดีก็นี่ค่ะ รากเขาเต็ม <coughs> เต็มเลยนะคะ ต้องค่อยๆแกะเนาะ ก็มาลื้อเอาจนมืดพ่อมัวมาถาง ตรงนี้นะคะ อันนี้ราก รากเขาหัก เขาหลุดแล้วก็เก็บไว้เดี๋ยวเอาไปล้างให้สะอาด ไปล้างให้สะอาดรากยาวมีที่เขาทะลุออกมาอันนี้รากเขาไม่ยาวก็คือเขาอั้นนะคะ อันนี้ก็ปลูกมานี่ น่าจะเข้าปีนี้ ปีปีที่สามที่สี่แล้วนะคะเริ่มปีที่สี่นะคะ หลังจากที่เพาะเมล็ดไว้นะคะ แล้วก็จำหน่ายต้นไปบ้างแล้วนะคะ ลำต้นถ้าลำเขาใหญ่ๆขึ้นมาก็ จะแข็งแล้วก็มีหนามนะคะ ภาคใต้จะเรียกว่าผักหนามภาคอีสานจะเรียกว่า สาวน้อยร้อยผัวภาคกลางจะเรียกว่ารากสามสิบนะคะ ก็มีคุณนะ สมบัติสรรพคุณที่ดีๆเลยนะคะนี่ เดี๋ยวต้องค่อยๆแคะออกนะคะพรุ่งนี้ดีกว่า เพราะวันนี้ก็เหนื่อยมาแล้วด้วยนะคะ พอรื้อตรงนี้ออกก็เลยขุดนะคะเพราะว่าเขาเกาะอยู่กับรั้ว ของ ซุ้มนะคะตอนนี้ก็รื้อรั้วออก ที่เป็นตาข่ายนะคะ ก็รื้อออกหมดแล้วนะคะตรงนี้ ก็ยังเหลือตรงนี้นะคะที่ยังเป็น ตาข่ายที่ยังรื้อไม่หมดนะคะก็จะวนไปนู่นนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้จัดต้นไม้ใหม่ อ้าว ที่บ้านไร่ของพยอมมีลูกลิงอยู่ตัวหนึ่งนะคะนี่ โอ้โห จริงๆเลยนี่ น้องชิมินะคะ นี่ ขึ้นไปอยู่ข้างบนซะแล้วนะคะโน่น ส่วนข้างล่างก็มีนะคะ ส่วนข้างล่างมีเจ้าทองแดงนะคะ เดินกล้ำกล้ำมาพอทักเข้าแอบ นี่ เห็นไหมนี่ นี่ นี่ไม่แอบอยู่นี่ รู้นะว่าทำผิดน่ะ แอบเข้ามาในป่าสวนต้นไม้เขานี่ทำผิดแอบเห็นไหมคะนี่ เห็นตาแจ๋วแหววไหมนี่ ตามน้องชิมิมาเห็นไหมนี่ ชิมิ โอ้โห ลายจริงๆเลยนะเธอเนี่ย นี่เห็นไหมคะ น้องชิมิ น้องชิมิ มาเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ ส่วนตรงนี้ที่ปักชำไว้ใหม่นะคะ ก็จะรอจัดระเบียบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ ไปยันนู่นนะคะ อันนี้ก็ จะรื้อรั้วออกทั้งหมดนะคะ เป็นรั้วซุ้มเก่าที่มีหลังคานะคะ เพราะตอนนี้ต้นไม้ก็บังแทนหลังคาได้แล้วนะคะ ก็จะไม่ ไม่ใส่สแลมแล้วนะคะรื้อสแลมออก ก็ตรงนี้ก็มารื้อหลักออกนะคะ ก็จะเตียนหมดเลยนะคะ ก็จะโล่งหมดตรงนี้ ก็เดี๋ยว จะได้จัดระเบียบใหม่เพราะต้นไม้ทางนี้เยอะนะคะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็ยาวไปยันนู้นเลยนะคะ ที่ ต้องหา ระเบียบจัดการใหม่นี่ค่ะ เจ้าทองแดง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะต้องมาจัดระเบียบใหม่นะคะ ส่วนทางนู้นก็เอามาแขวนไว้ใหม่นะคะสำหรับ เคราฤาษี ส่วนแถบทางนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ชำไว้ใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวจะได้จัดสรร ให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นที่เป็นทางนะคะ นี่ อันนี้ตรงนี้ก็ ของเก่ารื้อไปบ้าง ขายไปจน ที่โล่งๆเหลงๆ ก็ยังต้องจัดระเบียบใหม่นะคะ ก็จนมาถึงตรงนี้ ก็ เดี๋ยวต้องจัดระเบียบใหม่ ว่าจะทำอย่างไรนะคะ แถบทางนี้ก็ตอนนี้ปิดติดสปริงเกอร์แล้ว อันนี้ก็เป็น ถังหมัก ฮอร์โมนไข่นะคะ ก็มาตั้งไว้ตรงนี้สำหรับเอาไว้ ผสมน้ำ ฉีดพ่นนะคะ ชมชมดอกนี้แดงแดง แพรทองนาเล็กนี่ เต็มกระถางปิบเลยนะคะ ตอนแรกนึกว่าสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ หาไม่เจอ ส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นต้นไม้ที่ชำไว้แล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็อีกเยอะนะคะ จะได้จัดสรรนี่ค่ะ ก็เต็มเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอากาเวนะคะ อากาเวปากนกแก้ว ก็ชำไว้ตรงนี้เยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ก็ต้องมีตรงนี้อีกนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะได้จัดสรรให้ถูกต้องนะคะ นี่แถบทางนี้อีกนะคะ อันนี้ก็คือชำไว้แล้วก็ย้ายไปย้ายมานะคะ ก็ว่าจะจัดสรรให้เสร็จก็ไม่เสร็จสักทีนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ